สวัสดียามเช้าครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะยามเช้า ท้องฟ้าสวยมากครับวันนี้ พระจันทร์ก็ยังไม่ตกนะครับ ยังอยู่นะวันนี้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นเช้าๆครับ ท้องฟ้าสวยมากครับ เข้าไปดูกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไซซอกคอด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ร้านพรชัยหมูกระทะนี่จะรีวิวหน้าร้านให้ดูนะฮะร้านเล็กๆครับ ร้านไม่ใหญ่ อยู่อย่างพอเพียงครับ ท้องฟ้าสวยงาม เช้าๆเดี๋ยวสายหน่อยไปเก็บกระทะครับ มาดูท้องฟ้ากันครับ เช้าๆแถวบ้านผมก็เป็นแบบนี้ฮะ ท้องฟ้าเช้าๆสวยมากครับ นี่ครับ หน้าร้าน ร้านเล็กๆครับ ร้านไม่ใหญ่ไม่โต คิดถึงลุงกับป้าครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมไปเอาหมูไปเลี้ยงครับ สักวันหนึ่งต้องได้ไปครับ คิดถึงทุกช่องนะครับ ดูให้ทุกช่อง เข้ามาดูเข้ามาติดตามร้านพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะน่ารักทุกคนครับ FC ของลุงพลป้าแตน เช้าๆดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับนี่ครับสวยงามครับเช้าๆอากาศเย็นสบายครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ